เย้ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ซันเลิฟนะคะ ซันเลิฟ Official นะคะ
Volunteer for this. Volunteer for this.
เย้ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ซันเลิฟนะคะ ซันเลิฟ Official นะคะ ขอต้อนรับทุกๆคนนะคะ เข้าสู่ช่องของซันนะคะ บน Youtube นะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ฝากทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ กด subscribe นะคะ สนับสนุน คนนี้นะคะให้กับทุกๆคนนะคะซันนะคะก็จะมารีวิวนะคะ ของกินสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ในจังหวัดชัยนาทนะคะ ที่ซันรู้สึกว่าเท่ดีแล้วก็เจ๋งนะคะ ก็วันนี้นะคะซันมีครีมบำรุงผิวสำหรับคนที่ผิวแห้งนะคะ ที่มีวางจำหน่ายอยู่ในวัตสันที่สาขาโลตัสจังหวัดชัยนาทนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะก็คือตัวนี้เลยนะคะที่ซันจะมาแนะนำนะคะ ตัวนี้นะคะมาในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ อันนี้ซันซื้อตอนเซลล์นะคะ ในวัตสันที่โลตัสชัยนาทนะคะ ตัวนี้นะคะคือ CeraVe นะคะที่แบบดังมากนะคะ ตัวนี้นะคะถ้าใครที่แบบว่าผิวแห้งนะคะ ผิวแห้งใช้อันนี้เลยซันแนะนำนะคะ ก็เดี๋ยวจะบีบให้ดูนะคะ แบบนี้นะคะ นี่เลย นี่ ตัวนี้นะคะทุกคนดีมากๆนะคะ ถ้าใครแบบว่าผิวแห้งนะคะ แบบช่วงไหนที่แบบดื่มน้ำน้อยนะคะ นี่ตัวนี้เลยนะคะ คือดีมากดีมากๆอีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยถือว่ารู้สึกว่าคุ้มค่ากับใครที่แบบผิวแห้งจริงอยู่ในออฟฟิศนะคะ หรือว่าแบบช่วงไหนแบบดื่มน้ำน้อยนะคะ รู้สึกว่าแบบผิวไม่แข็งแรงนะคะ แนะนำนะคะ CeraVe ตัวนี้นะคะ มีวางจำหน่ายที่วัตสันที่ Tesco Lotus นะคะ ที่ชัยนาทนะคะ วัตสันที่ Lotus ชัยนาทนะคะ มาในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ แต่อันนี้ rate ช่วงเซลล์นะคะที่ซันได้มานะคะ นี่ถ้าไม่เซลล์รู้สึกจะประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าประมาณนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะคะที่แบบมาแนะนำนะคะ ใครที่ผิวแห้งนะคะ ช่วงไหนแบบดื่มน้ำน้อยนะคะ นี่แนะนำตัวนี้เลยนะคะ CeraVe นะคะ นี่มาในขนาดเอ่อ สิบสอง เอ็ม นะคะ สิบสอง เอ็ม อันนี้เลยประมาณนี้ นี่ ก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่เป็นแบบไอเดียให้เพื่อนๆนะคะ ที่ใครแบบว่าอยากเอ่อเติมความชุ่มชื่นให้กับผิวนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาอ่อนโยนมากๆนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ไม่มีพาราเบนนะคะ ทุกคนอันนี้คืออ่อนโยน อ่อนโยนที่สุดแล้วก็เป็นสิวก็ใช้ได้ ไม่เป็นสิวก็ใช้ได้คืออ่อนโยนจริงๆ ตัวนี้นะคะ นี่อันนี้ดีมากๆก็สำหรับวันนี้นะคะ
เลย
ขอบคุณทุกๆคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้านะคะ ในช่อง Sunlove Sunlove Official นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ